ที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการถนนท้ายบ้านซอย 17 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายณัชวัน อันภาเตชะเสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีจุดเทียนมหามงคลเนื่องในงานเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2568 โดยมีนายไพวงศ์ ชำนินาวกุล ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการสมัยที่ 25 ปี 2568 พร้อมผู้บริหารคณะกรรมการที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการร่วมให้การต้อนรับ นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจาก นายสุดใจจิรยาภากร ประธานบริษัทโคมอสคอร์ปอเรชั่นและประธานที่ปรึกษากตตร.จังหวัดสมุทรปราการ นางบุญไทยตั้งเด่นชัย ประธานบริหารหจก.เด่นชัยปากน้ำ นายธนเศรษฐ์ อุทวงศ์ยนต์ รองนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมพิธี โดยมีพ่อค้าประชาชนและพุทธศาสนิกชน ชาวไทยเชื้อสายจีน เดินทางมากราบไหว้ขอพร องค์หลวงปู่ไต่ฮงกง สักการะเทพเจ้าไท่ช่วยเอี๊ยะ เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา สักการะขอพร เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ลงชื่อทำบุญพระเก่ง สวดชัยมงคลคาถา ขอพรให้แก่ตนเองและครอบครัวเพื่อความเป็นสิริมงคล ตลอดจนทำบุญถวายประทีปโคมไฟจีน ให้ชีวิตสว่างไสวเจริญรุ่งเรืองตลอดปี ทั้งนี้ทางมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการได้จัดเตรียมซุ้มอาหารข้าวหวานและน้ำดื่มไว้คอยต้อนรับสาธุชนทุกท่าน สำหรับงานเทศกาลวันตรุษจีนจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 29 มกราคม ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยที่มีจิตศรัทธาเข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวได้ตามวันและเวลาดังกล่าว
ค่ะพิธีสืบจากมือของท่านประธานค่ะ ค่ะสำหรับนี้นะคะก็เลยค่ะวันนี้ทางท่านประธานนั้นได้จัดเตรียมเอาไว้ให้นะคะท่านคณะกรรมการท่านประธานพิธีแขกผู้มีเกียรตินะคะทุกท่านที่มาร่วมในพิธีในวันนี้ค่ะหลายรางวัลค่ะ ค่ะส่งให้ท่านประธานเกศสิงห์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
ครับสากับสวัสดีสาธุชนใจบุญทุกท่านนะครับ ผมนายไพวงศ์ ชำนินาวากุล เป็นประธานมูลนิธิรุ่นที่ 25 พ.ศ. 2568 วันนี้เป็นวันชีวิตขอกราบเรียนเชิญสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับ มากราบสักการะหลวงปู่ไต้ฮงกงโจซือมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ และขอเชิญท่านมากราบสักการะ องค์ไชซิงเอี๊ยะ ซึ่งวันนี้เป็นวันชิวอิก เป็นวันมงคล เป็นวันเริ่มศักราชปีใหม่ของจีนนะครับ และทางมูลนิธิก็จะมี องค์ไท้ส่วยเอี๊ยะ แก้ปีชงนะครับ ปีชงมี 4 ปี ถ้าใครชงปีอะไรก็ขอเชิญมาแก้ปีชงที่ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการได้นะครับ 身体健康，年年有余，万事如意 ขอบพระคุณทุกท่านครับ